ครับสวัสดีครับ ทีมงานอีสานบ้านนาโดยลุงสันพี่น้องเด้อ หรือแอดมินของลุงอีสานบ้านนาพี่น้องช่องลุงอีสานบ้านนานะครับพี่น้องผู้สร้างช่องเองแหละแล้ววันนี้จะมา ขัวไก่พี่น้องไอ้ขัวเครื่องในไก่ ขัวเครื่องในไก่นะครับ แต่ไก่ที่เราต้องไปหั่นชื่อแล้วพี่น้องเครื่องในไก่เนี่ยก็มีกึ๋นมีตับมีไตนะพี่น้อง กึ๋นไตกันเหมือนกันแหละครับพี่น้องนะแล้วมีหัวใจเนี่ยเดี๋ยวเรามาหั่นก่อนเด้อพี่น้องเนาะหั่นก่อน ลุงสันเราขอพูดโคราชเด้อ เราต้องมาหั่นก่อนพี่น้อง เครื่องเทศเราก็มีพี่น้อง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกกระเทียมนะแล้วก็ใบกะเพราพี่น้องนี่ทุกอย่างเราต้องหั่นก่อนนะพี่น้องหั่นแล้วนำไปโขลกกันพี่น้องเนาะ ขัวไก่นี่พี่น้องคำว่าขัวไก่เนี่ยขัวไก่เครื่องเทศต้องมีนะครับแต่ว่าคำว่าขัวเนี่ยขัวไก่ ก็ต้องมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียม ครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกกระเทียม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกกระเทียมพี่น้องแล้วกะเพราคือคำว่าขัวพี่น้องเนาะคำว่าขัวแต่พัดเนี่ยมันจะมีคำว่าพัดเนี่ยส่วนมาก จริงๆแล้วจะแยกออกไปนะพัดเนี่ย เขาจะใส่บางคนก็ใส่แค่พริกกระเทียมง่ายๆก็อร่อยพี่น้องแต่เนี่ย คนอีสานบ้านเองเนี่ยอีสานบ้านเฮานี่เขาจะนี่ครับคำว่าขัว แต่บางคนชอบง่ายๆก็คือพริกกระเทียมเลยก็ได้แต่จริงๆแล้วมันต้องนี่แหละฮะ แบบเครื่องเทศครบๆเงี้ยออกร้อนดีพี่น้องออกร้อนสุดยอดเลยครับ คำว่าขัวอีกอย่างนึงก็คือบอกว่า คำว่าขัวเนี่ยเราจะไม่ใส่น้ำมันพี่น้องเราจะไม่ใส่น้ำมันเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวดูการทำนะพี่น้องนะเดี๋ยวตอนนี้ลุงสันขอหั่น เครื่องเทศก่อนแล้วก็ตำเครื่องเทศก่อนแล้วก็ หั่นไก่ก่อนนะพี่น้องเนาะ โอเคนะรอสักครู่นะพี่น้องเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ ครับตอนนี้ลุงสันก็หั่นเครื่องในไก่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อ แล้วลุงสันก็จะไปตำพริกกันแล้วพี่น้อง นี่เครื่องเทศลุงสันก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะเตรียมตำพี่น้องเนาะ อย่าลืมนะพี่น้องนะข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียม พริก จะได้เป็นพริกแห้งอย่างดีพี่น้องพริกแห้งสุดยอดเลย อันนี้ลุงสันได้พริกดิบมา ไปขอยายสงมา ขั้นเวลาดูไปตามไปเลยพี่น้อง ครับเดี๋ยวลุงสันขออนุญาตขอตำแหลกนิดหนึ่งพี่น้องเด้อแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว โอ้หอมแท้พี่น้องตำไปเลยพี่น้อง ตอนนี้มันแหลกพอมาพี่น้องตำไปเรื่อยหอมขนาดเลย หอมลุ่มเลย เพราะว่าเครื่องเทศเนี่ยถ้าเราตำเขาดีๆเนี่ยพี่น้องก็จะอร่อยสุดยอดเลย แต่บอกไว้เลยว่าสูตรลุงสันนี่ สุดยอดเลย เผ็ดร้อน เครื่องเทศเราแทบทุกอย่างเลยพี่น้องเต็มแบบสุดยอดเลย พัก ใบกะเพรา ลุงอีสานบ้านนาแกก็เด็ดให้แล้วพี่น้องรอ ลำอยู่แป๊บเดียวรอตำ ให้เวลาพี่น้องตำพริกเวลา ทุกอย่างเรียบร้อยไปแล้วเหลือแต่ผัดเหลือแต่คั่ว พี่น้องสมัยก่อนอยู่ที่ป่าในเขานี่โอ้ย นะ สมัยก่อนมันไม่มีหรอก เขายังไม่หวงป่าไงสมัยก่อน ลุงสันเกิดมายังไม่หวงป่าอะไร พอมาช่วงหลังเขาประกาศห้ามเป็นป่าสงวนแห่งชาติหลายที่ก็ อาหารป่าไม่ค่อยได้กินเพราะว่าต้องเป็นสงวนพี่น้องเพราะว่าถ้าเราไม่สงวนสัตว์หรืออะไรบางส่วนเนี่ยมันก็ อย่างว่าแหละเนาะมันก็เป็นมดป่าแหละมันต้องมดป่า อย่างคลิปอะไรผัดเผ็ดเต่านาเนี่ยคนด่าชิบหายพี่น้องด่าอย่างนี้ คือเต่านาเนี่ยพี่น้องเต่านาเต่าตะภาพเต่าอะไรเนี่ยเขาเลี้ยงได้ตัวนี้เลี้ยงได้โอ้โห คิดเวอร์ถ้า คิดแบบคนอีสานไม่ให้คนอีสานกินเลยอ่ะ คิดโอ้โหคิดขนาดนั้นใช่คนเราเนี่ยโอ้โห ขอเงินมาสัก100 ล้านนี่ไว้ฮะ อยู่อีสานนี่อดแดกไหม ขอโทษทีแล้วคำว่าแดกเนี่ยมันไม่เพราะ แต่ผมบอกตรงว่าอย่าไปด่าคนอีสานเลยคนอีสานเขาก็ หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตพี่น้องด้วย วางข้องกับป้อมมั่งข้อมกับ กิ้งกามั่ง รักนกคุมมั่งเนี่ยพี่น้องเขาก็หากินเขาอย่างนี้วิถีชีวิตเขาแหละงั้นเขาไม่มีกินนะพี่น้อง ไปหาเจ็บผักเดิมรั้วเจ็บทุกวันก็หมดเคือนนั่นแหละ เพราะเราไม่ใช่อยู่คนเดียวมันอยู่หลายหลายหลายไปดูบ้านหลายคน นะต้องเข้าใจคนอีสานด้วยพี่น้องไม่ใช่ว่าโอ้โหคุณโพสต์มาด่าโลกสวยหรูไหมไม่ต้องมาดูเลย นะคนอีสานด้วยกันเขาเข้าใจกันคน บัตรแถวอื่นล้มวัวตัวเป็นโอ้โหเชือด ที่โอ้ยังโอ้โหหน้าดูดิ ต้องเชือดอย่างนี้โอ้โหดูดิ คนอีสานยิงกระปอมตัวเดียวทำมันทำไมวะนะ ยิงนกตัวเดียวโอ้ยไปฆ่ามันทำไมมันตัวเล็กดูนะ โอ้โห คุณต้องดูความคุณมาอยู่ของอีสานด้วยพี่น้อง อันนี้ลุงสันไม่ได้ว่าแล้วแต่ว่าก็คุยฟังอ่ะมันไม่มีจะกินอ่ะทำไงไม่คำว่าไม่มีจะกินอ่ะเนาะ โอเคละเสร็จแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราไปขัวเลย พูดมากไปใจมากไปดี คลิปนี้โดนด่าก็ไม่ด่าเพราะเป็นไก่โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปผัดกันพี่น้อง ไม่ใช่พัดไปเดี๋ยวไปขัว ครับการขัวนะครับเราต้องเอาน้ำมาต้มให้เดือดก่อนแล้วก็ต้มน้ำสักหน่อยเลยต้มน้ำสักนิดนึงแล้วก็ คือดูปริมาณของที่เครื่องเทศเราจะใส่เราพร้อม ไก่พี่น้องพูดง่ายๆเลยนะครับ ต้มน้ำสักหน่อยแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะครับพี่น้องให้เดือดเลย พอเดือดแล้วนะพี่น้องตอนนี้ลุงสันก็ทำเรียบร้อยแล้ว ลุงสันก็ทำเรียบร้อยแล้วลุงสันก็จะเอาไก่ใส่เลยพี่น้อง เอาไก่ใส่ก่อนพี่น้องเด้อไก่ใส่ก่อนเด้อ นี่คือเครื่องในไก่เครื่องในไก่ ปล่อยมันเดือดสักพักปล่อยมันเดือดปล่อยมันเดือด ปล่อยมันเดือดสักหน่อย เนาะรอมันเดือดรอมันเดือดดูด้วยเรื่อยดูไปเรื่อยพี่น้อง <coughs> ร้อนพอมันเดือดสักหน่อยพี่น้องแล้วก็ เขี่ยมันให้มันกระจาย เขี่ยอันนี้ถ่ายทอดยาวนิดนึงไม่เป็นไร ทำเดือดทำเดือดปุ๊บปุ๊บเลย เดือดทำเดือดทำเดือด ครับเดี๋ยวพอมันเริ่มเดือดขนาดนี้พี่น้องเอาพริกใส่เลย ใครไม่เคยทำดูเด้อจะรู้ว่าอร่อย เพราะครัวเนี่ยอร่อยอร่อยกว่ายิ่งผัดกะเพราอีก ถ้าว่าครัวจะอร่อยกว่าอีก นะ ส่วนครกนี้เราต้องใช้น้ำล้างครกพี่น้องใช้สูตรน้ำล้างครก ธรรมชาติของอีสาน สูตรน้ำล้างครก พี่น้องไหนที่ว่าผู้มันช้าก็เลื่อนคลิปเลยพี่น้องเด้อ นี่น้ำล้างครกน้ำล้างครกหมดละ ครัวเนี่ยต้องใส่น้ำปลาร้านิดๆพี่น้อง ลูกอีสานเราต้องใส่นิด นี่คนได้แล้วพี่น้องคนสักหน่อยแล้วนี่เพราะว่าเริ่มเขาแล้ว แต่ลุงสันจะไม่ให้น้ำแห้งมากเพราะว่า ชอบขยำน้ำขยำ กินพักแซ่บ นี่ยิงยาวยิงยาว เดี๋ยวรอเดือดรอปรุงพี่น้องรอเดือดแล้วก็ปรุงอีกทีหนึ่ง จ้านี่เดือดเต็มที่แล้วนี่ กำลังสวยเลยรสชาติหอมมากเลยหอมแบบ หอมเครื่องเทศพี่น้อง ปรุงเลยจ้ะปรุงเลย ใส่ เครื่องปรุงรสสัก ประมาณนะพี่น้องแล้วประมาณเครื่องประมาณของเราเลยนะอย่าไปใส่เยอะใส่เยอะแล้วมันเค็ม แล้วพอ เครื่องปรุงรส นี่ยายตาล ใส่ต้องใส่นั่นหน่อยเพราะต้องดูพี่น้อง น้ำมันหอย น้ำมันหอยแต่ก่อนไม่มีน้ำมันหอยหรอก วันนี้มีก็ใส่ไปเพราะว่า รสชาติอาจจะแซ่บหลายได้ ปลา ไม่ชิมเลยสัตว์แล้ว
ทำอะไร
หอม นี่ ถ้าพี่น้องชอบคั่วแห้งก็ใส่น้ำน้อยๆพี่น้องคั่วแห้งก็อร่อย แต่ ลุงสันชอบมีน้ำ ขยำเขาอะใครพูดในขยำข้าวเจ้าถ้าเป็นข้าวเหนียวเนี่ยมันไม่ใช่หรอก
ทำอะไรนะ
คั่วเครื่องในไก่ เดี๋ยวเราเดือดไปหนึ่ง โอ้ ลำเลยลำเลย ลำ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  แต่ผมว่ามันจืดหน่อยหนึ่ง พอผมใส่ไปปั๊บเขาจะว่าเค็มอีกอะ โอ้โห เยี่ยม ยอด ก็ใส่นิดนึงดีกว่า รสชาติของ เดี๋ยวเราเดือดแป๊บนึงพี่น้องให้เครื่องเทศให้เครื่องมันออก เดี๋ยวเราจะใส่กะเพรากับใบมะกรูดไปจบเลย โอ้ลำแท้ลำแท้ลำจริงๆถ้าเป็นพริกแห้งพี่น้องถ้าเป็น
คุณพ่อขอชิมหน่อย
จริงๆต้องใช้เครื่องพริกแห้งนะพี่น้องเนาะพริกแห้งเนี่ยพริกแห้งอ่ะสุดยอดเลย
พ่อจ๋าอยากขอชิมหน่อย
ขอชิมเหรอ ชิมมันร้อนนะมันร้อนนะ
ขอให้หน่อย
เอาช้อนก่อนเอาช้อน
ขอให้หน่อยนะ
นี่ลิลลี่ชิมพี่น้องอ่ะทีเดียว
ขอให้หน่อย เอาน้ำใส่
เป่าเป่าเป่าด้วยเป่าด้วย เป่าเป่า
ขอให้หน่อย
เป่าแล้วไง ค่อยค่อยค่อยชดค่อยค่อยชดค่อยชิม ทีน้อยๆ จับช้อนเลย อย่าให้หกนะเพื่อนนะ ครับอย่างนี้แหละเด็กครับ เดี๋ยวซื้อสายเด็กนะครับค่อยๆชิมค่อยๆชิมนะ ไม่ถูกมือไม่ถูกอ่ะจะได้ชิมไหมเนาะจะได้ชิมไหมเนาะโอ้โหไปชิมข้างนอกพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า เด็กครับเด็กอย่าไปถือสาครับ นี่ เครื่องเทศเราเข้าแล้วก็ชิมรอบนึง อันนี้เป็นไก่ไม่ใช่ไก่บ้านนะมันเป็นไก่อ่อนนะครับเป็นไก่อ่อนเขาเรียกคือไก่มันไม่เหนียว เป็นไก่ฟาร์ม เขามาขายตามรถพี่น้องบอกตรงเลย ลำเต๊ะเต๊ะ
อะไร
ลำแท้ โอ้ลำอีกดี
เนี่ย
ลำลำ ลำลำลำ
พ่อ
หาคุณลูก อะไรนะ ถึงพ่อทำนี่ก่อนจะถ่ายคลิปเขาก่อนเดี๋ยวเขาจะบ่นหัว ลำแท้แซ่บ
มาดิ
พอแล้วพอแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปไปหลบหลบ เดี๋ยวป๊าป้าใส่นี่ละไม่ใช่ละ ครับประเด็กน้อยอย่าไปถือสาเด็กนะพี่น้องนะ นี่สุดท้ายพี่น้อง แล้วกูดใส่ลงไปเลย แล้วกูด ตามด้วยกะเพรานี่พี่น้องใส่เยอะไปเลยเนี่ยกะเพรา ใส่เยอะไปเลย สุดยอดความอร่อย
ขอชิมอร่อย
นี่เป็น กะเพราลิงพี่น้องกะเพราลิงเนื้อสุดยอดเลยเนี่ย ปิดแก๊สละเอ้ยปิดไฟ ปิดไฟ ปิดไฟแล้วก็นี่หลบนี่หลบปากก่อน ปากทำงานก่อนนี่เลื่อนหลบก่อน เดี๋ยวได้กินข้าวเดี๋ยวได้กิน ครับเสร็จแล้ว ถ้าเป็นพริกแห้งแล้วพี่น้องนะโอ้สุดยอดเลยนี่มันเป็นพริกดิบ
อะไรนะ
นี่พี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้ว นี่นะครับ จานไปออกไปกินข้าวเนาะ จานตาไก่พี่น้องจานตาไก่พี่น้องพี่น้อง หิวข้าวหิวข้าวแล้ว นี่แซ่บๆพี่น้อง สุดยอด ถ้าใส่กะเพราไก่นี่ลงไปไม่ต้องคิดมากเลยพี่น้องแซ่บ สัตว์ขอน้ำเยอะ อันนี้แบ่งให้คนที่หลังมั่งพี่น้อง นะนี่ มันร้อนร้อนร้อน เอ้ยสองมือ นี่ครับเสร็จแล้วครับ คั่วเครื่องในไก่ สูตรลุงสันพี่น้องเด้อ อย่าลืมกด subscribe ให้ลุงสันและก็ทีมงานลุงสันบ้านนาทุกคนเลยเด้อ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสวัสดีครับ ลุงสันเจ้าก่อนนะ อันนี้เจ็บอันนี้เก็บไว้ให้ คนทีหลังเขาจีนพี่น้อง โอเคนะครับ ขอบคุณครับที่ชมคลิปอย่าลืมกด subscribe ให้ลุงสันและก็ ทีมงานลุงสันมานาเด้อพี่น้องเด้อทุกๆคน ทุกๆไลค์ขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่คือครัวเครื่องในไก่สูตรลุงสันนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ